สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง STEEL Play Channel นะครับผม แล้วก็ขอสวัสดีเช้าวันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2564 นะครับผม ตอนนี้นะครับ เวลา 6 โมงเช้าแล้วนะครับผม ซึ่งวันนี้นะครับเป็นวันแรกนะครับที่เงินงวดแรกนะครับจำนวน 2,000 บาท ในโครงการเราชนะนะครับ จะถูกโอนเข้ามาภายในแอปพลิเคชันเป๋าตังนะครับผม เดี๋ยวผมจะลองกดเข้าไปที่แอปเป๋าตังให้ดูสดๆเลยนะครับ ว่าจะมีเงินงวดแรก 2,000 บาท เข้ามาจริงหรือไม่นะครับผม เดี๋ยวมากดดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
อันดับแรกนะครับ ให้เข้าไปที่แอปพลิเคชันเป๋าตังนะครับผม กดเข้าไปนะครับ เสร็จแล้วเราก็ระบุ PIN นะครับ ใส่รหัสผ่านเข้าแอปให้เรียบร้อยนะครับ เมื่อเข้ามาที่หน้านี้แล้วนะครับ ให้ไปที่ G Wallet ตรงนี้นะครับ เพื่อไปเช็คว่าเงินเข้าหรือไม่นะครับ กดเข้าไปปึ๊บ เมื่อกดเข้ามาแล้วนะครับผม วิธีการเช็คว่าเงินเข้าไม่เข้านะครับ ให้ไปที่แถบเมนูโครงการเราชนะตรงนี้นะครับ กดเข้าไปเลยปึ๊บ เย้ นี่ครับผม เงินเข้าแล้วครับ 2,000 นะครับ นี่นะครับ ใครที่ได้รับสิทธิ์นะครับ ในโครงการเราชนะนะครับผม เงินจำนวน 2,000 บาทนะครับ จะเข้ามาแบบนี้นะครับ และก็จะเห็นกับหน้าตาแบบนี้ด้วยนะครับผม โอ้โห สุดยอดไปเลย เดี๋ยวผมจะมาอ่านรายละเอียดให้ฟังนะครับ ว่ามันคืออะไรนะครับผม เขาจะเขียนว่าได้รับสิทธิ์เป็นรายสัปดาห์นะครับ สัปดาห์ละ 1,000 บาท รวม 7,000 บาทนะครับ ยอดสะสมสามารถใช้จ่ายได้ตลอดทั้งโครงการนะครับผม ตรงนี้เขาจะบอกถึงสิทธิ์เราชนะที่ใช้ได้วันนี้นะครับ สิทธิ์ที่ใช้ได้นะครับ 2,000 บาทนะครับผม โอ้ สุดยอดเลยนะครับ โอ้ ข้างล่างด้วยนะ ข้างล่างเขาจะมีบอกนิดนึงนะครับ ใช้สิทธิ์เราชนะได้ในเวลา 6 โมงเช้าจนถึง 5 ทุ่มนะครับ ในทุกวันนะครับ ใช้ได้ในช่วงเวลานี้นะครับ 6 โมงจนถึง 5 ทุ่มนะครับผม โอ้ สุดยอดเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองสาธิตนะครับ วิธีการใช้งานเบื้องต้นนะครับผม เมื่อเราได้ทำการเลือกซื้อสินค้าเรียบร้อยแล้วนะครับ และเราก็มีการตกลงราคาอะไรกับทางร้านค้าเรียบร้อยแล้วนะครับผม ให้เรามากดที่ปุ่มสีฟ้าๆตรงนี้นะครับผม เพื่อทำการชำระเงินให้กับร้านค้านะครับ กดไปตรงนี้เลย ตึบ เมื่อเรากดเข้าหน้านี้มาแล้วนะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม ก็จะต้องเอาตรงกรอบตรงนี้นะครับ ไปวางไว้ที่ QR ของร้านถุงเงินนะครับผม ซึ่งร้านค้าเนี่ยเขาก็จะมี QR มาให้เรานะครับ แล้วเราก็เอาไปวางตึ้งนะครับผม มันก็จะสแกนนะครับ QR แล้วก็กดชำระเงินจ่ายให้ร้านค้าไปนั่นเองนะครับผม ส่วนวิธีการใช้เงินสดๆที่ร้านค้านะครับ เดี๋ยวผมจะมีทำคลิปรีวิวให้ดูแน่นอนนะครับผม รอติดตามได้เลยนะครับ เป็นไงกันบ้างครับผมสำหรับผู้ที่ได้รับสิทธิ์แล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับรีบเข้ามากดดูนะครับผมว่าเงินงวดแรกของเราเข้าหรือยังนะครับผมสำหรับของผมนะก็เข้ามาแล้วนะครับ 2,000 บาทนั่นเองนะครับสุดท้ายนี้นะครับถ้าพี่ๆท่านใดนะครับมีข้อแนะนำนะครับหรือมีข้อสงสัยรบกวนพิมพ์ไว้ในคอมเมนต์นะครับผมสุดท้ายนี้นะครับผมฝากกดติดตามนะครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับแล้วก็ฝากรับชมคลิปอื่นๆครับภายในช่องให้ด้วยนะครับขอบคุณครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับ